แอบเมาส์คือไม่ใช่แอบเมาส์ดิ feel รีวิวว่าเออคนนี้ที่เราจับชื่อได้เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยแล้วลูกเกดก็แบบเรียกมินว่าขมิ้นใช่ไหมแต่ว่าตอนนั้นมินไม่ได้อะไรนะเพราะว่ามินก็แบบ ตอนนั้นมินเขาคือมินไม่เคยถามอายุลูกเกดเลยแต่มินก็คิดว่าแบบ ลูกเกดน่าจะเป็นน้องมินมั้ง แล้วตอนนั้นลูกเกดก็แบบ เหมือนหลังจากรายการนั้นอะลูกเกดก็มาบอกมินว่าแบบเพิ่งรู้ว่าพี่ขมิ้นเป็นพี่ แบบนึกว่าพี่ขมิ้นแบบ คือน้องอะบอกว่าน้องเกิด2000มินเกิด99 คือมินก็เพิ่งรู้อ่ะ เพิ่งรู้แหละเพราะจริงๆแล้วตอนนั้นก็คือคิดไปเองว่าเออมินน่าจะเป็นพี่มั้งอะไรอย่างงี้ แต่ไม่ได้ว่าอะไรน้องเลยนะชิลแบบ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร คนเดียว ไหนชินามอนแม่อวดสิ อะไรอยู่ไหน เดี๋ยว Live หน้าจะมาเปิดกล่องให้ดูมีกล่อง แล้ว มีดีมูหนึ่งกล่อง